สำหรับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมเพลาหน้าของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์อีกรุ่นนะ เป็นรุ่น 3028 EN นะครับ 28 แรงม้าคันนี้นะ คันเล็กๆนะครับ เป็นรถใช้งานในร่องอ้อย แล้วก็งานสวนผลไม้เนาะ สวนยางพาราก็ได้นะครับ ไว้ตัดหญ้าเนาะ สำหรับ วันนี้นะครับก็พามาดูเพลาหน้าใกล้ๆด้วยกันนะครับ เพลาหน้าของรถแทรกเตอร์รุ่นนี้มันจะเป็นลักษณะนี้นะท่านผู้ชม นะครับ เป็นเพลาหน้าแบบปิดนะ หรือแบบเพลาตั้งนั่นแหละนะครับ ซีลที่ใช้เป็นซีลโลหะนะ กันน้ำกันฝุ่นกันโคลนได้ดีนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ มาพร้อมพวงมาลัย power นะ นี่กระบอกชักเลี้ยวก็อยู่ด้านหน้าของเสื้อเพลานะครับผมอย่างนี้นะ นะครับ ทอดยาวมาหา ชุดเพลาหน้านะครับผมตัวนี้นะ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องหมุนพวงมาลัยให้ดู นะ ปึ๊บ นี่เลย